Your team's turn to pick. Opponent's turn to pick. It's your turn to pick. 10 seconds remaining.
เอาละครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Czy4QoNe เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ main ตัวเดิม <laughs> zill เป็นตัวที่ผมชอบเล่นมากๆเลยครับ ตัวหนึ่ง วันนี้ก็มากับ เลนข้างนะสลิมเป็น carry mage ก็เป็นเดียวแล้วก็ offlane เป็น โอเมนนะครับอีกตัวโรมมิ่งก็เป็น ลัมเบอร์ ซึ่งตอนที่เลือกตัวนั้นก็ มีการหยอกล้อกันนิดนึงขำๆเฮฮาปาร์ตี้ครับผม ผมก็จะฟาร์มเริ่มจาก red นะ red ไปจบ blue ก็แล้วแต่คนนะครับบางทีก็ จะฟาร์มจาก blue มาจบมังกรเล็กก็ได้แต่ผมมองว่า ถ้าเกิดเราฟาร์มจาก เลนไหนก็ได้สมมติว่า carry อยู่ล่าง เราฟาร์ม บนมาจบล่างเพื่อมาชนกับ carry มัน หรือว่า carry อยู่เลนบน แล้วก็ฟาร์มจากล่างขึ้นไปจบบนเพื่อชน carry ผมจะเล่นแบบนี้นะ ผมจะไม่ค่อยโถมไปเล่นกับเลน บอกเพื่อนนะว่าจบล่าง เพราะว่าผมเห็นป่ามาใน map นะ ถ้าโรมมิ่งเล่นเป็นจะเข้าไปส่องอย่างนี้นะจะเข้าไปดูใน map เพื่อให้เห็นว่า ป่ามันอยู่ตรงไหน ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมเล่นบนได้ เห็นแบบๆอยู่กลาง คือไวโอเลต ไปแท็กกลางนะครับผมว่าผมรอดัก มาอยู่นะ สลิมเห็นไหมสลิมไม่เห็น ได้ปะเนี่ย ผมไล่อยู่โอ้โห โดนยกฟันตีได้ first blood โอ้ยรอดไหมเนี่ย เพื่อนอยู่ไหนหมด โอ้ยเรียบร้อยคิวเลนมาครับ แต่ก็คุ้มนะกด carry มัน ยังไงก็คุ้มอะสำหรับผมอะ ก็วนมา loop เดิมฟาร์มต่อครับ ก็นี่ครับ ก็ ถ้าเป็น wave 2ถ้ามีเวลาก็จะมามังกรเล็กนะผมก็จะฟาร์มวนอยู่อย่างนี้แหละ zill มันจะเป็นตัวประมาณ ผมมองว่าไม่ต้นเกมเท่าไหร่นะแต่ว่ามันสามารถเล่นต้นเกมได้เพราะว่า ulti มันเป็น อมตะมันหลบ skill มันหลบได้ทุกอย่างอะครับถ้าใช้จังหวะเป็นแล้วก็เก็บ stack ดีๆนี่ พิ้วนะ เข้าออกง่ายครับ โรมมิ่งเก็บ carry ไป เดี๋ยวแท็กกลางก่อน mage เราไปเติมอยู่นะ ถ้าเขามาเคลียร์เลนไม่ทันเราก็เคลียร์เลนให้เขาไป จะอยู่มามังกรนะโอเคเราก็ไปช่วยยิงมังกร เอา ไม่ได้สังเกต คิวเลนอยู่ <laughs> เอาเพื่อนมา จะรอดไหม โอเค รอดนะครับ รอด เอ้ย ไอ้โอ้โห offlane วิ่งขึ้นมาบน มันมาเติมเพื่อน โอเมนก็ warp กลับบ้านนะครับ เล่นไม่ได้มองด้วย ว่ามันมาเติมหรือเปล่า เนี่ยแม่งแท็กกลางอีก โอเมน ไม่รู้ว่าจะได้ป้อมไหมนะ เพราะว่าโมทอสมันอยู่กลาง แท็กเลนเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปเติมก่อนแหละ เอา บวกได้ไหม เฮ้ย คิวเลน อยู่ไหน มาเพื่อนอยู่ไหน อยู่ไหน อันนี้คือ ผมนึกว่าเพื่อนจะเติมนะ ชิบหาย เพื่อนน่าจะหมด skill โล โอ้ ผมเข้าไปคนเดียวอีก อันนี้พลาดนะ พลาด ช็อตนี้ผมพลาด ผมก็จะออก รองเท้าเป็น รองเท้าไอ้นี่นะ ต้านซีซีนะ เดี๋ยวเถอะสลิมนี่ หอกมึงเกือบแม่นกันไปแล้วนะ ก็ไม่รู้นะ มันอาจจะปาใส่คลิปตัวเล็กก็ได้ แต่มัน ตั้งค่าไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวเรียบร้อยไป ตั้งค่าไว้ตัว HP ต่ำสุดนะ มันบู HP มันน้อยกว่าคลิปตัวน้องมันเลยปามาตัวนี้ ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เอ้า งี้ก็ตายคู่ดิ พี่ นี่ เกือบป้อมแตก อันนี้ก็เป็น Solo Rank นะ rank con 10 กว่าดาวครับผม โอเค ได้ป้อม ถ้ามีรถถังก็จะแตกไวหน่อยนะป้อม ถ้าเลย3นาทีแล้วก็ถ้าไม่มีใครกันไม่เคลียร์ wave ก็ แตกไว เพราะว่า3นาทีแรกป้อมมันอึด ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ สลิมเอาพนิดมานะ ก็มาไล่เก็บป่าผมหมดแล้ว คิวเลน คิวเลนมาทำอะไร จริงนี่คือผมรีบอันนี้ไปนะ วงจักร มันเก็บไม่ครบ3 stack มันเลยไม่รี stack ถ้าเป็นช็อตแบบเนี้ยบ่อยๆอ่ะผมเคยนะเข้าไปแล้วแบบมันออกมาไม่ได้มันพลาด ก็พยายามเล็ง stack ให้ดี ยกไม่โดน โมทอสอันนี้คือ เก็บ stack นะแต่ ปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ ความจริงเราไม่จำเป็นต้องเก็บ stack ฟันตรงนั้นนะผมจะถ้ามีอย่างเงี้ยถ้ามีแท้งอารมณ์ประมาณเนี้ยเข้ามาแล้วผมจะเก็บ stack แล้วก็ อ้อมไปข้างหลังแทน จะไม่ค่อยเอาตัวเอาตัวแท้งก่อนนะ จะไปเอา mage เอา carry เป็นก่อน มันเป็นหน้าที่ของ assassin นะครับ น่าจะได้ป้อมกลางมั้ง ได้ไหมไม่ได้ ได้ไหม มีใครมากันได้แหละไม่มีใครมากันเอาไวโอเลต คิวเลน ยกสวยเพื่อนแต่ ขีบมันหมดเอา ไอสลีม เอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยสวยอะสวยสวยสวย รอจังหวะก่อนไม่กล้าไม่อยากโถมเข้านะครับ อ้าว อยู่ติดกำแพงก็เสร็จดีแลก skill ผมว่าป่วนนะ ถ้าเจอดีแลกแบบ late game ขึ้นบ้านยากมาก ตึง คิวเลน ปุ๊บปั๊บแบมแบมเดี๋ยวก็โดดใส่หัวซะเลยนี่ ได้ป้อมหน้ามาแล้วนะ ยื้อไม่กลับตายนะไม่กลับตายนะ ไม่กลับกันนะ กลับได้แล้ว อ้าว โถยไม่ถึงไวโอเลต ไม่เป็นไรนะผมว่ายังไงก็ work อยู่เอาไวโอเลตแหลมเอาโดนดึง ไม่ถึง ก็เก็บ2ไป เนี่ยเห็นไหมครับมันไม่ restack เพราะว่า skill หนึ่งที่เราปาไปมันไม่โดน2รอบ แล้วเรา blink ไปทับก่อน blink ไปทับแล้วทีนี้มันกลายเป็นว่าเหมือนเราวิ่งไปชน skill หนึ่งอะครับ กลางทางแล้วมันไม่วกกลับมาโดน creep เนี่ยต้องปล่อยให้มันโดนแบบนี้ครับถึงจะ reset stack เอา dark ไหมเพื่อน ให้ อันนี้แทงไปนะ ไม่จำเป็นก็อย่าเข้าไปยืนเยอะ นิ่ง อันนี้ก็เป็นอีกคอมโบหนึ่งนะครับ คือปากลับหลังไปก่อน ปากลับหลังไปก่อนแล้วก็ skill 2มันจะกลายเป็น ทำให้ ได้ damage เพิ่มขึ้นนะ วันถึกเหรอถึกเหรอ มังกรดันมาแล้วมังกรดันมาแล้ว ยก โอ้ เหมือนจะติดแข็งนะ ผมโดนน่าจะโดน skill ของ ไอเนี่ย โอ้โห ชะงักเลย ulti ว่าจะแบบปา skill หนึ่งแล้ว blink เข้าไปแล้วแบบอันนี้ซะหน่อย ก็ ได้ MVP ไปนะครับ เกมนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ